ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวหาก่อนนะ มาพูดถึงการผลิตสัตว์ในประเทศไทยพวกเราเห็นสไลด์เนาะ นะครับในครั้งที่แล้วเราพูดถึงบทบาทแล้วก็ความสำคัญแล้วก็ไปสู่ของ ประโยชน์ของการเลี้ยงสัตว์นะครับว่ามีประโยชน์อย่างไรนะครับให้ประโยชน์กับมนุษย์เราอย่างไรนะแล้วก็ให้พวกเราได้ไปสำรวจรอบๆบริเวณบ้านว่า ได้ดำเนินการ ว่าได้เลี้ยงสัตว์ชนิดใดบ้างนะแล้วก็มีความสำคัญต่อเราอย่างไรนะพวกเราก็น่าจะเข้าไปทำแบบสำรวจในเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นแล้วนะน่าจะทำไปแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของการ ผลิตสัตว์ในประเทศไทยนะเราจะโฟกัสเฉพาะในประเทศไทยนะครับ นะ ทีนี้การผลิตสัตว์ในบ้านเราเนี่ยมันก็ต้องดูที่ระบบการเกษตรในประเทศไทยนะครับซึ่งเกษตรกรไทยเนี่ยจะนิยมปลูกข้าวไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับแล้วก็มีการเลี้ยงโคกระบือเนี่ยไว้สำหรับใช้แรงงานหรือไถนานะนี่คือครั้งเมื่อในอดีตนะครับหรือใช้ในการทำเทียมเกวียนนะครับในการที่จะขนส่งสินค้า นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแต่ก่อนการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมักจะใช้ในการ เอาไว้ใช้แรงงานครับเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีเอาไว้อุปโภคบริโภคก็คือมีการเลี้ยงไก่เลี้ยงสุกรนะครับไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับถ้าใครเคยไปในแถบทางภาคเหนือนะเท่าที่ครูไปสัมผัส ชนเผ่ากะเหรี่ยงบางทีเขาก็จะเลี้ยงหมูแบบปล่อยใต้ถุนบ้านเหมือนเราถึงบ้านเราเลี้ยงสุนัขเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายรูปแบบในการเลี้ยงนะครับทีนี้ก็ทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยทำการเกษตรแบบผสมผสานนะครับทั้งผลิตพืชและผลิตสัตว์ไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นระบบการเกษตรที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั่นเองนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้แรงงานจากสัตว์นะครับ ปัจจุบันก็เริ่มมีในเรื่องของควายเหล็กนะหรือรถไถเข้ามาแทนที่นะครับการใช้แรงงานจากสัตว์ก็จะค่อยๆลดน้อยลงไปนะครับ ทีนี้มาดูสภาพความเหมาะสมในการเลี้ยงสัตว์ของบ้านเราหนึ่งเลยก็คือสภาพภูมิอากาศนะครับประเทศไทยโดยทั่วไปเนี่ยไม่มีอุปสรรคในการเลี้ยงสัตว์เลยนะครับสามารถเลี้ยงได้ทั่วประเทศ นะครับยกเว้นจะมีในภาคอีสานก็จะมีในช่วงฤดูแล้งเท่านั้นที่ประมาณ 2-3 เดือนปริมาณหญ้าหรืออาหารสดจะขาดแคลน ดังนั้นหลังฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ย ถ้าเราพอที่จะขับรถไปเที่ยวหรือเดินทางไปไหนจะสังเกตเห็นจะมีการอัดก้อนฟางเป็นก้อนๆนะครับเพื่อจำหน่ายทั้งที่เป็นอาหารสัตว์หรือเพื่อไปประดับตกแต่งสถานที่นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วปัจจัยหลักที่เขาอัดก้อนเพื่อจะไปเก็บใน พื้นที่ของ ทางภาคอีสานเนื่องจากมีการเลี้ยงโคกระบือเยอะพอฝนไม่ค่อยตกพอฝนไม่ค่อยตกปุ๊บหญ้าต่างๆมันก็จะไม่ค่อยเจริญงอกงามนะครับเขาก็จะใช้ตัวฟางข้าวตัวนี้ที่อัดก้อนไว้เนี่ย ไว้สำหรับให้โคกระบือกินนะครับเพื่อเก็บไว้ใน ในฤดูแล้งนั่นเองนะครับแต่ถ้าในต่างประเทศจะนิยมเก็บหญ้าหมักเขาเรียกหญ้าหมักเรียก silage หญ้าหมักเพราะในต่างประเทศในฤดูหนาวเนี่ย ก็คือหนาวเขาจะหนาวจัดถึงขั้นติดลบถึงเป็น หิมะตกนะครับเป็นน้ำแข็งพืชโตไม่ได้แน่นอนนะหรือพวกหญ้าต่างๆโตไม่ได้ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือช่วงที่เขากักเก็บอาหารพวกนี้เขาจะ อัดก้อนแล้วก็แรปพลาสติกทิ้งไว้หรือบางทีก็หมักทิ้งไว้ในไซโลใหญ่ๆนะเพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์ ในช่วงของฤดูหนาวนั่นเองนะครับอันนี้ก็คืออันนี้พูดถึงในมุมของต่างประเทศนะแต่ในประเทศไทยก็คือ มีช่วงหน้าแล้งแค่ไม่กี่เดือนนะแต่ในปีที่ผ่านมานี้ก็ค่อนข้างจะแล้งหนักเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องการขาดแคลนอาหารสด นะก็คือหญ้าสดก็คือเขาจะใช้พวกฟางข้าวไปทดแทนนั่นเองนะครับ ประเด็นที่2ที่ประเทศไทยมีความเหมาะสมในการเลี้ยงสัตว์ก็คือในเรื่องของสภาพภูมิประเทศนะครับเหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์ก็คือประเทศไทยมีพืชอาหารสัตว์จำนวนมากนะไปทางไหนก็หญ้าค่อนข้างที่จะเยอะตามข้างทางตามแปลงพื้นที่ต่างๆก็จะมีหญ้าขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากนะครับก็ สามารถเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นการส่งออกแล้วก็นำรายได้เข้าประเทศได้นะครับแล้วก็ไม่มีลักษณะที่เป็นลักษณะของภูเขาสูงชันจนเกินไปนะครับถ้าเป็นทางภาคเหนือก็เป็นภูเขาที่ไม่สูงมากนะมีไหล่เขาที่สัตว์สามารถเดินหาอาหารหาและเล็มหญ้าได้ นะครับแต่ในบางประเทศนะครับเป็นภูเขาที่สูงชันอันนั้นก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงสัตว์ใหญ่ได้นั่นเองนะครับซึ่งประเทศไทยจะเหมาะสมอย่างมากนะครับแล้วก็สภาพอากาศไม่รุนแรงจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพไซเคิลคือวัฏจักรพวกเราก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วเนาะในเรื่องของ แหล่งผลิตอาหารที่สำคัญแหล่งผลิตพลังงานที่สำคัญ ก็คือพืชนะครับพืชก็จะไปเป็นในเรื่องของอาหารสัตว์สัตว์มากินแล้วก็วนมาสู่คนเป็นวัฏจักร ของวงจรชีวิตนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เกี่ยวกับท้องทุ่งหญ้าต่างๆนะครับพวกอาหารสัตว์ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์น้ำท่าต่างๆสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าในลักษณะที่การเลี้ยงแบบปล่อยลานกว้างนะครับปล่อยลานกว้างคือได้สัตว์จะไม่เครียดได้มีโอกาสได้เดินเล่นผ่อนคลายอยู่ในบริเวณลานหญ้านะครับแต่ถ้าเกิดในหน้าแล้งก็จะมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่า หญ้าอาจจะไม่เขียวไม่แตกยอดใหม่ทำให้มีลักษณะที่เหลืองนะครับเหลืองอย่างภาพสองภาพนี้ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์แต่ใดๆนะเป็นภาพที่ สองฤดูกาลนะครับฤดูฝนกับ ฤดูแล้งนะครับหญ้าจะออกเป็นสีแดงแห้งนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง รับประทานเหมือนต้องกักเก็บอาหารสัตว์ไว้ก็คือเป็นพวกฟาง นะเพื่อช่วยในช่วงฤดูแล้งนั่นเองนะครับ นะนี่ก็มีการเลี้ยงแบบปล่อยตามข้างทางนะครับมีตลาดนัดโคกระบือ นะครับหรือเลี้ยงตามท้องถนนตามชนบทนะครับนี่ก็ต้องระวังขับรถไปในชนบทอันนี้คือการเลี้ยงแบบประเทศไทยนะครับก็คือจะไม่ค่อยมีฟาร์มที่มีลักษณะมาตรฐานตายตัว มักจะเลี้ยงตามหลังบ้านหรือผูกไว้ใต้ถุนบ้าน นะหรือผูกไว้ตามข้างทางตามลานบ้านข้างๆบ้าน นะครับจะไม่เยอะมากนะไม่เชิงเป็นธุรกิจที่โรงเรือนขนาดใหญ่นะครับ สภาพการเลี้ยงในประเทศไทยนะครับก็คือหนึ่งเลยก็คือเป็นรูปแบบการเลี้ยงแบบหลังบ้านหรือเลี้ยงแบบพื้นบ้านนะมีจำนวนไม่มากเลี้ยงง่ายๆนะไม่มีการลงทุนทางด้านอาหารนะครับเก็บเกี่ยวหญ้าเขากินให้เศษอาหาร นะก็อาศัยแรงงานในครอบครัวในการเลี้ยงนะอันนี้เป็นการเลี้ยงแบบหลังบ้านหรือแบบพื้นบ้านนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการเลี้ยงสุกรนะ ก็มีคอกเล็กๆน้อยๆนะครับกินเศษอาหารในครัวเรือนของเราเองใช้แรงงานจากครัวเรือนนะครับไม่เน้นหัวอาหารไม่เน้นการลงทุนในลักษณะที่สูงเกินไปนะครับ ในการเลี้ยงไก่นะบางบ้านเลี้ยงไก่คือเรามีข้าวเย็นเหลือ มีข้าวเปลือกเหลือแล้วก็หวานให้ไก่มันมีกินนะครับเราจะไม่เลี้ยงแบบใช้หัวอาหารแบบเชิงการค้านะครับ การเลี้ยงเป็ดผสมผสานแปลงเกษตรนะครับการเลี้ยงเพื่อการค้านะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเลี้ยงที่เป็นระบบที่โรงเรือนค่อนข้างมาตรฐานมีมาตรฐานสูงเลี้ยงเพื่อการส่งออกเลี้ยงเพื่อการขายส่งนะคือ ในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็ จะหาได้ยากยกเว้นเสียแต่ว่าจะเซ็นสัญญากับพวกบริษัทห้างร้านใหญ่ๆเขาเรียกว่าจะเป็นเกษตรพันธสัญญา นะบางคนก็มองว่าพวกนายทุนพวกนี้ก็เอาเปรียบ เกษตรกรเหมือนกันนะเพราะอาหารหรือยาทุกอย่างก็ต้องไปซื้อจากเขา นะครับแต่เกษตรกรบางคนก็ไม่มีทุนที่จะไปลงในปริมาณมากก็ต้องอาศัยนายทุนเข้ามาช่วยอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะเราก็ต้องไปหาวิเคราะห์เอาเองว่าเราจะตัดสินใจในการเลือกเลี้ยงสัตว์ในระบบไหนนะครับอย่างในภาพนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่2เจ้าใหญ่ๆบ้านเราก็คือเบทาโกรกับ CP นะครับที่แข่งขันกันในเรื่องของ ปศุสัตว์นะอย่างปลาบางทีมีปลา CP ที่เราไปซื้อตามท้องตลาดหมู CP อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายไก่ CP นะครับพวกนี้จะมีโรงงานแปรรูปมีอาหารสำเร็จรูปเวชภัณฑ์แล้วก็ต้องเลี้ยงในปริมาณมากๆนะถ้าบ้านใครเลี้ยง ไก่ไข่ไก่เนื้อ ที่เป็นโรงลักษณะโรงเรือน EVAP ที่มีพัดลมระบายความร้อนอยู่ตลอดเนี่ย นะอันนี้ก็จะต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีการซื้อตัวผลผลิตไปเพื่อไปเข้าโรงฆ่าสัตว์แล้วก็ชำแหละเป็นชิ้นส่วนอันนี้ก็จะมีโรงงานแปรรูปไปเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมี CP เบทาโกที่ดังๆในบ้านเรานะครับ เลี้ยงลักษณะที่อยู่ในกรงตับบ้างอยู่ในคอกปล่อยบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่มีปล่อยลานเหมือนการเลี้ยงพื้นบ้านนะครับไก่หรือ พวกสัตว์พวกไก่ประเภท ที่เลี้ยงแบบโรงเรือนอย่างนี้จะมีข้อเสียก็คือในเรื่องของไขมันที่ค่อนข้างเยอะ นะครับไขมันที่ค่อนข้างเยอะแล้ว สัตว์พวกนี้ก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเนื้อก็จะ กินไม่อร่อยนะแต่บางคนก็ชอบนะสำหรับครูว่าไก่พื้นเมืองน่าจะอร่อยกว่าเพราะเนื้อเขาจะแน่นกว่า อันนี้ก็คือการเลี้ยงแบบโรงเรือนที่ค่อนข้างมาตรฐานนะครับแต่ข้อดีของเขาก็คือมันสามารถมีอัตราการแลกเปลี่ยนก็คือกินอาหารไปแล้วสร้างเนื้อในตัวเองได้เยอะ นะทำให้โตเร็วไม่ผอมนะไม่ผอมขายได้น้ำหนัก นะโคอย่างพวกโคเนี่ยถ้าเลี้ยงแบบเดินให้เขาเลาะเล็มกินหญ้าไปตามข้างทางไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนโคจะได้ออกกำลังกายทุกวันเนี่ย มันจะทำให้โคอาจจะผอมได้นะอัตราการแลกเนื้ออาจจะน้อยลงแต่ถ้าเกิดเป็นโคแบบยืนโรงนะเลี้ยงแบบในโรงยืนอยู่ในโรงเรือนนะครับเอาอาหารมาให้ถึงเวลาเอาอาหารมาให้ตัวนี้ก็จะอ้วนเขาเรียกพวกโคขุนต่างๆนะน้ำหนักจะดีไขมันแทรกจะเยอะ นะครับแล้วก็ชั่งได้น้ำหนักเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีหลายระบบให้เลือกนะครับอันนี้เป็นโรงเรือนลักษณะโรงเรือน EVAP นะครับอันนี้เป็นโรงเรือนมาตรฐานเลย นะสุกรนะมีการเลี้ยงสุกรนะมีการล้างคอกพื้นคอกอย่างดีพื้นคอกมีรูระบายน้ำอย่างดีนะครับไม่มี ขี้หมูสะสมอยู่ในตัวคอกนะครับ โอเคสรุปก็คือรูปแบบของการผลิตสัตว์ในประเทศไทย นะก็จะมีอยู่2รูปแบบนะหนึ่งก็คือการผลิตเพื่อการค้าอันนี้จะมีระบบโครงสร้างลงทุนสูง นะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือในเรื่องรายได้ผลตอบรับมันชอบมีปัญหากับพวกนายทุน นะครับอันนี้ก็ต้องชั่งใจเอานะครับหรือถ้าเรามีทุนเองเราก็วางระบบดีๆได้ นะครับแต่ทุนสูงแน่นอน อีกประเภทหนึ่งก็คือการเลี้ยงแบบพื้นบ้านนะครับก็คือแบบ เลี้ยงตามหลังบ้านทั่วไปนะครับ เลี้ยง ใช้เศษอาหารในครัวเรือนให้เขากินนะครับไม่ค่อยได้ลงทุนในเรื่องของหัวอาหารเท่าไหร่ นะครับสรุปก็คือมี2รูปแบบ เลี้ยงพื้นบ้านกับ เลี้ยงแบบ เพื่อการค้านะครับมี2รูปแบบนี่คือการผลิตสัตว์ ในประเทศไทยนะครับเนาะโอเคตอนนี้ 3:11 น.นะครับอันนี้ก็พูดถึงการ แนวทางในการผลิตสัตว์ในประเทศไทยนะครับก็จะมีอยู่2แนวทาง หลักๆนะครับเนาะวันนี้ยังไม่มีการบ้านใดๆไม่มีข้อสอบใดๆทั้งสิ้นนะครับบางคนอาจจะจดทันบางคนอาจจะอาศัยวิธีการใช้ capture ภาพหน้าจออันนี้ก็แล้วแต่เทคนิควิธีการของพวกเราเนาะ โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ 5/1 นะเป็นอย่างมากที่เข้าเรียนออนไลน์ครับใครมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมเอ่ย มีไหมครับหรือหลับไปหมดแล้ว มีไหม สิริโชคยังอยู่ไหมสิริโชค สิริโชค นั่นไงเจอแล้วหนึ่งคน สิริโชคอยู่ไหมครับถ้าไม่อยู่จะเช็คขาดนะ
สิริโชคเน็ตหลุดค่ะ
ไม่สิริโชคเน็ตหลุดเนี่ยใช้ได้รับเพื่อนดีมนัสอะไรนะมนัสสิริ อยู่ไหมมนัสสิริ
อยู่ค่ะ
อ๋อนึกว่าเน็ตหลุดไปแล้ว โอเคโอเค นะวันนี้ไว้เท่านี้นะครับเนาะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ได้หมดความครบขอบคุณครับ